สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหลวงพี่โจรีวิวเที่ยวญี่ปุ่นช่ำๆลุยเกียวโตโอซาก้าชื่นชมหิมะที่ชิราคาวาโกะแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เรสเก้าได้เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวกว่า ยี่สิบเก้า นาทีเป็นภาพพระสงฆ์รูปหนึ่งรอขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นโดยภายในคลิปมีการระบุว่ามีพระเดินทางไปทั้งหมดสี่รูปไปพิชิตความหนาวภายในคลิปพระสงฆ์ได้เดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นนั่งชิงช้าสวรรค์ Have Five Ferris Wheel ในเมืองโอซาก้าชมวิวยามค่ำเดินชมปราสาทโอซาก้าหรือหอคอยซึเทนคาคุก่อนจะนั่งรถไฟทันเดอร์เบิร์ดไปจังหวัดเกียวโตเพื่อไปวัดคิโยมิสุหรือวัดน้ำใสศาลเจ้าฟูชิมิอินาริวัดคินคะคุจิหรือวัดทองชั้นราเมนและไอศครีมชาเขียวและเดินทางต่อไปที่วัดโทไดจิจังหวัดนาราวันต่อมาได้เดินทางไปยังเมืองเกโรจังหวัดกิฟุที่ขึ้นชื่อในเรื่องของออนเซ็นและได้ไปชมหิมะตกที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะขณะที่แฟนเพจระบุข้อความว่าอินฟลูเอนเซอร์เดรสส้มทริปเที่ยวญี่ปุ่นช่ำๆเจ็ดวันเจ็ดคืนหลวงพี่โจเมืองตรังคนเดิมที่เคยเป็นข่าวทริปดำน้ำดูปะการังทั้งผ้าเหลืองอาชีพในฝันของใครหลายๆคนงานสบายรายได้ดีได้ทัวร์ต่างประเทศด้วยนอกจากนี้เพจยังตั้งคำถามว่าไปเที่ยวต่างประเทศแบบนี้ทำข้อวัดของภิกษุสิบข้อยังไงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ